สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆที่รักทุกท่าน Hello my friend ยินดีต้อนรับสู่บ้านพี่สีบานหนึ่งเก้าสามนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ มาบ้านพี่สีบานก็ต้องมีกับข้าวง่ายๆ กับข้าวบ้านๆ แล้วก็ทำกันง่ายๆ แบบอร่อยแซ่บๆกันเลยนะคะ โดยเฉพาะวันนี้นะคะ เมนูเด็ดๆของเราวัตถุดิบของเรามีปลาย่าง มีเห็ด แล้วก็มีผักต่างๆนะคะ ก่อนที่เราจะไปรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็จะได้รับชมสิ่งดีๆ จากบ้านพี่สีบานนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ
ย่างเห็ดแล้วก็ มีเห็ด เห็ดตะมุตะมิ อ่านชื่อไม่ออก
เรามาเริ่มดูวัตถุดิบกันเลยนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ วัตถุดิบของเราก็มีพระเอกของเราก็มีปลาย่าง มีเห็ดฟาง มีมะเขือเทศ แล้วก็มีผัก แล้วก็เมนูนี้พี่สีบานให้ชื่อว่าแกงปลาย่าง ใส่เห็ดฟาง แล้วก็ผักรวมค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ เครื่องแกงเครื่องปรุงไม่มีอะไรมากมายนะคะ วัตถุดิบก็เหมือนอย่างที่เห็นนะคะ มีปลาย่าง มีเห็ดฟาง มีผักชะอม มีผักอีตูใบแมงลักค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ <laughs> แล้วก็วัตถุดิบที่เราจะตำจะโขลกก็มีพริก มีข่า มีตะไคร้ มีหอมแดง ไม่มากเลยค่ะ เครื่องปรุงก็มีน้ำปลาร้า แล้วก็มีผงชูรสแค่นั้นเองค่ะ นี่ค่ะ เราก็มาเตรียมวัตถุดิบแบบนี้เลยนะคะ มีข่าหั่นตะไคร้หั่น แล้วก็เด็ดพริก แล้วก็ปอกหอมแดงให้เรียบร้อย เราก็มาโขลกกันแบบนี้ละค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ เอาพริกใส่ไป พี่สีบานใช้พริกกะเหรี่ยงนะคะ ใช้พริกกะเหรี่ยง พริกกะเหรี่ยงจะหอมค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ มาโขลกบุบบุบบับบับกับหอมแดงนะคะ นี่ค่ะ โขลกไปก่อนค่ะ เพราะว่า หอมแดงเขาก็จะโขลกยากนิดนึง เราก็จะโขลกกับพริกไปก่อนนะคะ เมนูนี้ไม่ยากเลยนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ แกงปลาย่าง ใส่เห็ดฟางแล้วก็ใส่ผักรวม ทำง่ายๆ แต่อร่อยมาก เป็นอาหารบ้านๆของอ่า ของคนไทยของเรานะคะ ภาคเหนือ ภาคอีสาน ทำทานได้หมดนะคะ จะไปอยู่ภาคไหนก็ทำทานได้หมด ถ้าคุณอยากจะรับประทานแบบนี้นะคะ ทำตามพี่สิบานได้เลย โขลกบุบบุบบับบับ ใส่ข่าตะไคร้ไม่ต้องโขลกให้ละเอียดนะคะ โขลกแค่พอแตกค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ เห็นไหมโขลกแค่นี้ก็พอ แล้วก็เราก็ตั้งกระทะค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ เราจะมาคั่วพริกแกงกันก่อนนะคะ โอ้โห เรียกพริกแกงเลยเหรอเนี่ย พริกแกงที่เราโขลกไปนะคะ เดี๋ยวเรานำมาคั่ว แล้วก็พร้อมกับปลาย่างเลยนะคะ ก็ใส่น้ำปลาร้าลงไปสองทัพพีแล้วก็คั่วให้หอมๆค่ะพี่ๆเพื่อนๆใช้ไฟอ่อนๆนะคะคั่วเพื่อให้หอมเขา ส่งกลิ่นหอมช่วยมา คั่วไฟเบาๆหอมน้ำปลาร้าหอมข่าตะไคร้แล้วก็ ปลาย่างของเรา พี่สีต้มแล้วนะคะล้างน้ำล้างแช่น้ำตอนแรกเอาไปแช่น้ำล้างน้ำให้สะอาดแล้วก็มาต้มให้นิ่มค่ะตอนนี้ปลาย่างของเรานิ่มแล้วนะคะ เราก็มาคั่วแบบนี้ละค่ะคั่วกับพริกแกงของเรานะคะพี่ๆเพื่อนๆทำไม่ยากเลยค่ะพี่ๆเพื่อนๆการปรุงอาหารการปรุงรสถ้าเราเอาใจใส่ดีๆอาหารของเราจะอร่อยมาก พอคั่วได้ที่แล้วก็พอชงส่งกลิ่นช่วยมาหอมมากแล้วก็ใส่น้ำล้างครกลงไปแล้วก็เติมน้ำเปล่าน้ำสะอาดลงไปนะคะ พอแค่ให้ท่วม ให้ท่วมอ่า ให้ท่วมวัตถุดิบของเรามานิดหน่อยค่ะเดี๋ยวนี้เราก็มาเตรียมมาเตรียมอะไร ก็มาเตรียมนี่ค่ะมีมะเขือเทศมีผักชะอมมีใบแมงลักเด็ดให้เรียบร้อยทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วพี่ศรีจะขอแนะนำเรื่องเห็ดนะคะเห็ดฟาง ที่เราจะแกง พี่ศรีใช้เห็ดฟางแบบดอกตูมใกล้จะบานนะคะพี่ๆเพื่อนๆเขาจะอร่อยมากเลยนี่ค่ะเลือกแบบนี้เห็ดใหม่ๆตูมๆใกล้จะบานแบบนี้จะหวานมากเลยค่ะพี่ๆเพื่อนๆน้ำแกงของเราจะออกมาหวานนะคะ พี่ศรีขอบอกขอบอกนี่เห็ดฟางเวลาเขาเก็บมาใหม่ๆก็จะเป็นแบบนี้ค่ะแล้วเวลาแกงจะอร่อยมากจะหอมจะหวานนี่ค่ะดอกตูมๆใกล้จะบานแบบนี้ละค่ะพี่ๆเพื่อนๆ หรือว่าใครไม่ชอบจะเอาดอกบานก็ได้นะคะแต่พี่ศรีชอบดอกตูมใกล้จะบานแบบนี้อร่อยมากค่ะนี่ค่ะ พอน้ำ หม้อแกงน้ำกระทะของเราเดือดแล้วเราก็ช้อนฟองออกนะคะ ช้อนฟองไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ให้ ไม่ให้รบกวนน้ำแกงของเรานะคะน้ำแกงของเราเวลาช้อนฟองออกแล้วน้ำแกงของเราจะดูน่ารับประทานค่ะพี่ๆเพื่อนๆถ้าเขามีฟองมากเราก็ช้อนออกเป็นบางส่วนแบบนี้ละค่ะน้ำก็เดือดพล่าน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  เดี๋ยวก็ได้เวลาแล้วพอ ข่าตะไคร้ พริกหอมแดงอะไรสุกแล้วเราก็ต้องเตรียมพร้อมวัตถุดิบที่เราเตรียมเมื่อกี้นะคะ นี่ค่ะ อย่าลืมว่าพี่สิบานลืมบอกไปว่าบ้านพี่สิบานใช้น้ำปลาร้าแบบเค็มนะคะแบบเค็ม นี่ค่ะก็ใส่ เห็ดฟางเห็นไหมคะดอกตูมดอกตูม น่ารับประทานมากค่ะพี่ๆเพื่อนๆจ๋า หาได้ไม่ยากนะคะขนาดพี่สิบันอยู่ในกรุงยังหาเห็ดฟางใหม่รับประทานได้เลยยิ่งต่างจังหวัดของเรานี่ไปซื้อในฟาร์มได้เลยนะคะพี่ๆเพื่อนๆ ฟาร์มเห็ดฟางมีเยอะแยะหลายที่ นี่ค่ะ พอแกง เอ่อเห็ดฟางเขาจะสุกยากนะคะเราต้องพอน้ำแกงเราสุกเราเดือดแล้วก็ต้องใส่เห็ดฟางไปก่อนละค่ะพี่เพื่อนๆ ก็คนเบาๆแบบนี้ละค่ะเดี๋ยวเราก็ รอให้เห็ดฟางเราสุกนะคะพี่ๆเพื่อนๆ กับข้าวบ้านๆอาหารง่ายๆทำไม่ยากค่ะ แล้วก็ใส่มะเขือเทศลงไปอันนี้คือเห็ดเราใกล้สุกแล้วนะคะในความเชื่อของคนไทยคือเวลาแกงเห็ด บางทีเห็ดเขาสุกแล้วเราก็ไม่มั่นใจนะคะ เราก็เคี่ยวต่อไป เพราะว่าเขาจะไม่มีการคล้ำการดำให้เราเห็นไม่เหมือนผักนะคะผักเขาจะสลดให้เราเห็นแต่เห็ด เขาจะไม่สลดให้เราเห็นนะคะเพื่อให้มั่นใจบางคนเขาก็บีบๆดูนุ่มหรือยังนิ่มหรือยังนี่ค่ะพอได้ที่แล้วพี่ศรีก็ ใส่ผักขาหรือผักชะอมลงไปนะคะที่เราเด็ดที่เราเตรียมไว้แล้วก็ ใส่ใบแมงลักที่เราเด็ด ตอนนี้ เราต้องรอให้ผักสลดนะคะพี่ๆเพื่อนๆพี่สิบานเน้นเน้นมากเลยเน้นผักชะอม แล้วก็ ใส่พริกลูกโดดลงไปนะคะพี่ๆเพื่อนๆไฟเราก็ใช้ไฟกลางแบบนี้ละค่ะ พอฝักพอผักสลด ลิ้นพันค่ะ <laughs> พี่ๆเพื่อนๆพูดผิดพูดถูกโอ้โหต้องขออภัยพี่ๆเพื่อนๆด้วยนะคะแหมพอภาคนานๆแล้วลิ้นพันพอผักสลดเห็ดสุกแล้ว เราก็พร้อมเสิร์ฟกันเลยนะคะพี่ๆเพื่อนๆทำง่ายๆแบบนี้ทำกินง่ายๆอาหารบ้านๆสมัยพ่อแม่ปู่ย่าตายายของเราได้ทำกินกันมาเราก็ต่อยอดออกไปนะคะใครจะใส่จะเติมอะไรก็ใส่แต่สำหรับพี่ศรีบาน ได้ใส่แค่นี้พี่ศรีบานก็คิดว่าอร่อยที่สุดแล้วสำหรับพี่ศรีบานนี่ค่ะพร้อมเสิร์ฟตักใส่จานกันเลยวันนี้นะคะแกงปลาย่างใส่เห็ดฟางผักรวมของเรา ก็เสร็จสิ้นทุกขั้นตอนแล้ว พี่ๆเพื่อนๆท่านใดที่หิวปลาย่างนะคะอย่าลืมอย่าลืมโปรดทราบอย่าลืมเอาปลาย่างไปล้างแล้วก็แช่น้ำแล้วก็ต้มให้เปื่อยๆนิ่มๆก่อนนะคะถึงจะเอามาแกงได้ค่ะ ถ้าเอามาแกงเลยแข็งแน่นอนค่ะพี่ๆเพื่อนๆเพราะว่า ปลาย่างเขาจะตากแห้งมานะคะ นี่ค่ะ น้ำแกงเข้มข้น มอร่อยแซ่บแซ่บแซ่บจริงๆค่ะพี่ๆเพื่อนๆใครที่เคยซดน้ำแกงที่เป็นน้ำแกงผักชะอมน้ำแกงปลาย่างใส่ เห็ดแบบนี้นะคะจะรู้เลยนะคะว่าความอร่อยเป็นยังไง สำหรับวันนี้พี่ศรีบาลก็ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะสำหรับเพื่อนเก่าที่คอยให้กำลังใจพี่ศรีบาลเสมอมาพี่ศรีบาลต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะแล้วก็เพื่อนใหม่ที่จะเข้ามานะคะเม้นไว้นะคะพี่ศรีบาลตามแน่นอนค่ะโดยเฉพาะบ้านพี่ศรีบาลนะคะ จะมีพรีเมียร์ทุกวันจันทร์วันพุธวันศุกร์ ของทุกอาทิตย์นะคะ พี่ๆเพื่อนๆท่านใดที่อยากรับประทานอาหารเมนูอะไร หรือว่าค้นหาเมนูอะไรยังไม่เจอนะคะมาบ้านพี่ศรีบาลได้นะคะมีเมนูมากมายหลากหลาย กับข้าวง่ายๆอาหารบ้านๆ ที่พี่ศรีบาลทำเต็มใจนำเสนอเต็มใจ ที่จะให้พี่ๆเพื่อนๆได้อิ่มอร่อยด้วยกันนะคะสำหรับคลิปนี้วันนี้ต้องจากลากันไปแล้วจ้ะแล้วเจอกันใหม่นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อติดตามคลิปดีๆอาหารดีๆและเมนูต่อไป ที่จะได้มานำเสนอพี่ๆเพื่อนๆนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย